สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องชัยภัทร แก้วก่า คุณรู้หรือไม่ครับว่า หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ยังคงมีชาวญี่ปุ่นบางส่วนที่เลือกจะไม่กลับบ้านเกิด แต่กลับอยู่ต่อในประเทศไทย จริงๆ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ไม่ได้เริ่มแค่ช่วงสงครามครับ แต่เริ่มตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยทีเดียว ตอนนั้นมีชุมชนญี่ปุ่นอยู่ที่อยุธยา มีพ่อค้าและซามูไรที่มาค้าขายและรับราชการอยู่กับกษัตริย์ไทย แม้ต่อมาชุมชนนั้นจะหายไปตามกาลเวลา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติยังคงไม่เคยขาด พอถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยกับญี่ปุ่นได้ลงนามเป็นพันธมิตรกัน ทหารญี่ปุ่นนับหมื่นนายจึงเข้ามาในประเทศไทย ทั้งในกรุงเทพ ราชบุรี กาญจนบุรี และเส้นทางรถไฟไทยพม่า แต่เมื่อญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพญี่ปุ่นทั้งหมดต้องถอนตัวกลับประเทศภายใต้การควบคุมของฝ่ายสัมพันธมิตร อย่างไรก็ตาม มีชาวญี่ปุ่นบางส่วนที่เลือกจะไม่กลับบ้าน บางคนแต่งงานกับคนไทย บางคนไม่มีเรือกลับประเทศ หรือกลัวถูกดำเนินคดีในญี่ปุ่น จึงเปลี่ยนชื่อเป็นคนไทย แล้วใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ อยู่ในกรุงเทพ สมุทรปราการ และกาญจนบุรี โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเป็นฐานทัพญี่ปุ่นเก่า พวกเขาทำงานรับจ้าง เกษตร หรือเปิดร้านเล็กๆ อยู่ร่วมกับชาวบ้านไทยอย่างสงบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไทยกับญี่ปุ่นกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต ชาวญี่ปุ่นรุ่นใหม่ นักธุรกิจ วิศวกรและพ่อค้า เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในไทยอีกครั้ง จนเกิดชุมชนชาวญี่ปุ่นย่านสุขุมวิทที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ ถือว่าเป็นการสานต่อความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จากยุคสงครามสู่ยุคเศรษฐกิจ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ผ่านทั้งสงคราม ความสูญเสีย และการเริ่มต้นใหม่ จนกลายมาเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้นอย่างทุกวันนี้ครับ และถ้าเพื่อนๆ ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ